เด็กชายออทิสติกไม่เคยพูด แต่กลับยืนหยัดปกป้องเด็กหญิงที่ถูกกลั่นแกล้งต่อหน้าทุกคน แม่ของเขา ซีอีโอ ผู้ทรงอิทธิพลถึงกับตัวสั่น เมื่อได้รู้ว่าเด็กหญิงคนนั้นเคยเกือบตายเพราะการตัดสินใจของเธอเอง เบื้องหลังความเงียบของลูกชายกลับซ่อนความจริงที่เธอไม่เคยกล้าถาม และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล CEO's autistic son never speaks but actively protects bullied girl. CEO is shocked to learn her past. ลูกชาย CEO ไม่เคยพูดแต่กลับปกป้องเด็กหญิงถูกรังแกอย่างเด็ดเดี่ยว จนความลับในอดีตของเธอทำให้แม่เขาช็อก ในห้องเรียนที่เงียบสนิท แสงอาทิตย์ลอดหน้าต่างบานเก่าทะลุผ่านผ้าม่านที่ซีดจาง เสียงกระซิบซุบซิบของเด็กนักเรียนดังแว่วมาจากมุมห้อง พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ฟังดูเย็นชา เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่คนเดียว เส้นผมยุ่งเหยิงปกปิดรอยฟกช้ำบริเวณกราม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เธอ นอกจากเด็กชายเพียงคนเดียว เขาคือ อีธาน ลูกชายของซีอีโอหญิงชื่อดัง ที่เป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีระดับประเทศ อีธานไม่เคยพูด ไม่เคยสบตาใคร แต่วันนี้เขาเดินเข้าไปยืนตรงหน้าเธอ อย่างเงียบ ฮ่าฮะ เหมือนกำแพงที่ไม่อาจข้ามได้ เด็กชายอีก3คนที่ยืนล้อมเธออยู่ ชะงัก คนหนึ่งหัวเราะแห้ง ฮ่าฮะ อีกคนเหยียดปาก จะทำอะไรอีธาน ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากเด็กชายคนนั้น มีเพียงมือที่ยื่นออกมาช้า ฮ่าฮะ ผลักชายเสื้อของเด็กหญิงเบาๆเหมือนจะบอกให้เธอลุก เธอเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็สั่นไหวเล็กน้อยเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกเขย่า อีธานยังไม่ขยับ สายตาเขามองตรงไปยังเด็กชายที่ยืนข่มเหง นิ่ง แต่เย็นเยียบจนแม้แต่ครูที่ยืนอยู่นอกห้องยังรู้สึกได้ วันนั้น ทั้งห้องเรียนเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์นั้น และไม่มีใครกล้ารังแกเธออีก หลังเหตุการณ์นั้นไม่นาน ซีอีโอหญิงก็ได้รับสายจากครูประจำชั้น น้ำเสียงของครูสั่น ไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องราวแปลกประหลาดนี้อย่างไร คุณแม่คะลูกชายของคุณ เขาปกป้องเด็กผู้หญิงคนนั้นจากการถูกทำร้ายค่ะ ซีอีโอเงียบ เธอเคยมองลูกชายว่าเป็นเพียงเด็กพิเศษที่ขาดการเชื่อมโยงกับโลก แต่เขากลับตอบสนองต่อความรุนแรงได้รวดเร็วกว่าผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนั้น วันต่อมา เธอเดินทางมาที่โรงเรียน ตั้งใจจะขอบคุณเด็กหญิงคนนั้น ที่ทำให้ลูกชายของเธอมีปฏิกิริยา เธอพบเธอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงแดดสาดลงบนเส้นผมสีน้ำตาลอ่อนที่แห้งกรอบ เธอไม่สบตา แต่พยักหน้าเบา ฮ่าฮะ เสียงใบไม้ไหว คล้ายมีบางอย่างรบกวนอากาศรอบตัว แม่ของเธอล่ะ CEO ถาม ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบ CEO ค่อยๆย่อตัวลง สบตากับเด็กหญิงที่ยังคงนิ่ง เธออาศัยอยู่กับใครตอนนี้ เด็กหญิงเงยหน้าช้า ฮ่าฮะ แววตาเต็มไปด้วยเศษเสี้ยวของความกลัวและความหวาดระแวง คุณจำไม่ได้เหรอคะ คำถามนั้นทำให้ร่างของ CEO แข็งค้าง วันนั้นที่มีผู้หญิงถูกผลักตกบันไดหลังเวทีงานเลี้ยงที่โรงแรม แสงอาทิตย์ที่เคยอบอุ่น แปรเปลี่ยนเป็นแสงจ้าที่แสบตา หนูอยู่ตรงนั้น เธอพูดต่อ ช้า ฮ่าฮะ ชัดเจน และผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของหนู ลมหายใจของ CEO ติดขัด ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนจุ่มอยู่ในน้ำแข็ง เสียงจิ้งหรีดในพุ่มไม้ข้างหลังดังขึ้นกระทันหัน ราวกับทุกสิ่งเงียบเพียงเพื่อรอประโยคนั้น มีใครบางคนผลักแม่หนูให้ตกบันได เด็กหญิงกระซิบ และวันนั้นหนูเห็นเธอในชุดเดรสสีเงิน สีหน้า CEO เปลี่ยนไปทันที จากความสงสัย กลายเป็นความตกใจ มือที่ถือกระเป๋าสั่นเล็กน้อย สายตากวาดไปรอบ ฮ่าฮะ เหมือนมองหากล้องวงจรปิดหรือใครที่อาจได้ยิน แต่อีธานยืนอยู่ไม่ไกล จ้องมองทุกคำพูด เหมือนเข้าใจทุกอย่าง และไม่ขยับไปไหน เด็กหญิงลุกขึ้นช้า ฮ่าฮะ เงาของเธอยาวทอดไปตามพื้นสนาม หนูไม่ได้ลืม เธอกระซิบอีกครั้ง ขณะที่ลมแรงพัดผ่านจนใบไม้ปลิวกระจาย แต่บางคนต่างหากที่แกล้งลืม เงาของซีอีโอยาวขึ้น ท่ามกลางแดดที่แผดเผา เธอยืนนิ่ง และรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเต้นผิดจังหวะ มือของอีธานค่อยๆเอื้อมมาจับชายเสื้อแม่ เบา แต่มั่นคง เธอก้มมองลูกชาย สายตานั้น ไม่ใช่สายตาของเด็กชายที่ขาดการสื่อสาร แต่เป็นสายตาของพยานคนหนึ่ง ที่เธอลืมไปว่า เขาเองก็อยู่ที่นั่นในคืนนั้นเช่นกัน แต่วันนี้ เขาเดินเข้าไปยืนขวางหน้ากลุ่มเด็กชายที่กำลังจะปาขวดน้ำใส่เธอ ดวงตาของเขานิ่ง แต่น้ำเสียงในความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าคำพูดใด มือเล็กของเขากำแน่น นิ้วสั่นเล็กน้อยแต่เขาไม่ถอย เด็กชายอีกคนหัวเราะเยาะ ก่อนจะยื่นมือมาผลักหน้าอกของอีธานอย่างแรง แต่เขาไม่ขยับ กลับยืนมั่นคงราวกับต้นไม้ที่ปักรากลึกลงในดิน ครูเข้ามาในวินาทีนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นท่ามกลางความโกลาหล แม่ของอีธานได้รับสายจากโรงเรียน ขับรถมาถึงอย่างเร่งรีบ เมื่อเธอเปิดประตูห้องประชุม สายตาของเธอก็เจอกับเด็กหญิงคนนั้นเป็นครั้งแรก ผิวซีด ดวงตาแดงช้ำจากการร้องไห้ และแผลถลอกที่หัวเขา่า เธอยืนอยู่ข้างลูกชายของเธอ ราวกับพวกเขาเป็นพวกเดียวกันมาตลอดชีวิต คุณครูเริ่มเล่าเหตุการณ์ บอกว่าอีธานปกป้องเด็กหญิงคนนั้นมาแล้วหลายครั้ง เธอไม่พูด แต่เมื่อถูกแกล้งอีธานจะโผล่มาทุกครั้งราวกับรู้ล่วงหน้า ซีอีโอนั่งฟังเงียบ ฮ่าฮะ จังหวะการหายใจเริ่มถี่ขึ้น เธอมองหน้าเด็กหญิงใกล้ ฮ่าฮะ และทันใดนั้นสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป ราวกับมีบางสิ่งจู่โจมเข้ามาในความทรงจำ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น สบตากับเธอเป็นครั้งแรก มีบางอย่างในแววตานั้น คุ้นเคยเกินไป คืนนั้น ซีอีโอนั่งอยู่ในห้องทำงานคนเดียว เธอเปิดไฟเพียงดวงเดียว แสงสลัวส่องลงบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยเอกสาร มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อหยิบกล่องไม้เก่าๆขึ้นจากลิ้นชักลับ ภายใน คือภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ภาพของเด็กทารกหญิง ในอ้อมแขนของพี่เลี้ยงคนหนึ่งที่เคยทำงานให้เธอเมื่อ9 ปีก่อน ในขณะที่เธอกำลังมองภาพนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบา ฮ่าฮะ อีธานยืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือจดหมายฉบับหนึ่ง เขายื่นให้เธอ และเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร ในกระดาษ คือบันทึกสั้น ฮ่าฮะ เขียนด้วยลายมือที่ไม่สวยนัก แต่ทุกคำบาดลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ เธอคือพี่สาวของผม หัวใจของซีอีโอเต้นแรง เธอรีบวิ่งไปยังห้องของเด็กหญิงคนนั้นที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้าน เปิดประตูออก เธอพบเพียงเตียงว่างเปล่า หน้าต่างเปิดอ้า สายลมพัดผ้าม่านปลิวไหว ใต้หมอน มีสร้อยข้อมือเส้นหนึ่ง เป็นสร้อยที่เธอเคยให้กับลูกสาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอเชื่อว่าหายตัวไปหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อ9 ปีก่อน มือของเธอสั่นหนักกว่าเดิม ลมหายใจเริ่มขาดห่วง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากบันได และเมื่อเธอหันไป เธอพบว่าเด็กหญิงคนนั้น ยืนอยู่ที่ปลายบันได แสงไฟจากโคมเพดานกระทบใบหน้าเธอครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งจมอยู่ในเงามืด ดวงตาคู่นั้นมองตรงมาที่ซีอีโอ นิ่ง แน่น และเต็มไปด้วยคำถาม คุณจำฉันได้หรือยัง เสียงของเธอเบา แหบพร่า แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ซีอีโอขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ อากาศรอบตัวหนาวเย็นขึ้นทันตา ภาพในอดีตพุ่งกลับเข้ามาในหัว ค่ำคืนแห่งเพลิงไหม้ เสียงร้องไห้ เด็กหญิงที่เธอคิดว่าไม่มีวันได้พบอีก ทำไม เสียงเธอสั่น ทำไมลูกถึงยังมีชีวิตอยู่ เด็กหญิงยืนนิ่ง เธอยกมือขึ้น ในมือนั้น คือกล่องไม้ที่เหมือนกับของซีอีโอ กล่องของเธอ ที่เคยถูกฝังไว้ใต้พื้นกระท่อมหลังโรงเรียนเก่า เขาช่วยฉันไว้ เธอพูด คนที่ไม่เคยพูดแต่รู้ทุกอย่าง อีธานยืนอยู่ข้างหลังเธอ นิ่งเงียบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย แสงสว่างเริ่มกระพริบ เหมือนหลอดไฟในบ้านรับรู้ถึงความลับที่กำลังถูกเปิดเผย เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กติ๊ก ช้าลง ชัดขึ้น ซีอีโอก้าวเข้าไป ช้า ฮ่าฮะ หัวใจของเธอเต้นดังจนได้ยินในหูตัวเอง เธอยื่นมือออกไป แต่นิ้วของเธอสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ เด็กหญิงก้าวถอยหลัง ไม่หลบ แต่ก็ไม่เข้าใกล้ เขาอยู่กับฉันมาตลอด เธอกระซิบ แต่คุณทิ้งฉันไว้ในกองเพลิง คำพูดนั้น เหมือนมีดที่กรีดลึกลงในเนื้อ เสียงลมหายใจของซีอีโอสะดุด ดวงตาเบิกกว้าง ขาเริ่มไร้แรง เธอทรุดลงกับพื้น และในขณะเดียวกัน อีธานเดินเข้ามาใกล้เธอ เขานั่งลงข้าง ฮ่าฮะ วางมือบนไหล่ของแม่อย่างแผ่วเบา มือที่เคยไม่จับใคร ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง แต่ในค่ำคืนนั้น เขาใช้มันปลอบประโลมคนที่เจ็บที่สุด ในแววตาเขา ไม่มีคำถาม ไม่มีโทษ มีเพียงความจริงที่เงียบงัน และในขณะที่สายตาของซีอีโอมองกลับไปยังลูกสาว เธอก็รู้ทันทีว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ จะย้อนกลับไปแก้ไขคืนวันนั้นได้อีก หยดน้ำตาไหลริน เงียบ หนัก และเต็มไปด้วยความสำนึก แม่ขอโทษ เธอพูดออกมาเบา ฮ่าฮะ แทบไม่มีเสียง เด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง แววตาไม่ได้แข็งกระด้าง แต่ก็ไม่อ่อนโยน เธอไม่ตอบ เพียงแต่มองตรงไปยังหญิงที่ให้กำเนิดเธอ แต่เคยทอดทิ้ง อีธานหันมามองพี่สาว เขายื่นมือออกไปหาเธอ สายตาเขาสื่อสารแทนคำพูดที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ย ว่าเขายังอยู่ และไม่เคยปล่อยมือจากเธอเลย เด็กหญิงมองมือนั้น นิ่ง ลังเล ก่อนจะยื่นมือของตนเองออกไปจับไว้แน่น และในวินาทีนั้น หลอดไฟที่เคยกระพริบ สว่างขึ้นอย่างสงบ ราวกับบ้านทั้งหลัง เพิ่งเริ่มหายใจได้อีกครั้ง ซีอีโอเงยหน้าขึ้น มองทั้งสองพี่น้องตรงหน้า สิ่งที่เธอเคยพยายามลืม กลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่ยังรอการให้อภัย เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานดังขึ้น หน้าจอแสดงเบอร์ที่เธอไม่ได้เห็นมานานหลายปี นานาพี่เลี้ยงเด็กที่หายตัวไปหลังเพลิงไหม้ มือของเธอสั่นอีกครั้ง ขณะเอื้อมไปรับสาย แต่ก่อนที่เธอจะกดรับ เด็กหญิงพูดขึ้นมา เธอยังมีชีวิตอยู่ เสียงของเธอนิ่ง เยือกเย็น แต่น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่อาจคาดเดา และเธอเป็นคนช่วยฉันนี้ ไม่ใช่เพราะเธอรักฉัน ซีอีโอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้น เด็กหญิงเดินไปเปิดลิ้นชักโต๊ะ หยิบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลขึ้นมา เธอวางมันลงตรงหน้า เปิดเผยภาพถ่าย สำเนาใบแจ้งเกิด และบันทึกทางการแพทย์บางอย่าง ใบหน้าเธอซีดเผือด เมื่อเห็นชื่อของตนเองถูกขีดฆ่าในแฟ้มเวชระเบียนฉบับนั้น แทนที่ด้วยข้อความว่าเสียชีวิตแล้ว เธอหันมามองลูกสาว ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เด็กหญิงยิ้มบาง ฮ่าฮะ ก่อนจะพูดว่า คุณคือคนที่เซ็นเอกสารฉบับนั้นเอง เสียงของเด็กหญิงราบเรียบ แต่ทุกถ้อยคำกรีดลึกลงในหัวใจของซีอีโอ เธอส่ายหน้า เบา ช้า ราวกับไม่อาจยอมรับ แต่เอกสารในแฟ้มยังอยู่ตรงหน้า พร้อมลายเซ็นที่เธอจำได้ดีว่าเป็นของตัวเอง คุณไม่เคยถามว่าเด็กคนนั้นยังหายใจอยู่หรือเปล่า เด็กหญิงพูดต่อ คุณแค่ต้องการปิดเรื่องทุกอย่างให้เร็วที่สุด เสียงของนาฬิกาแขวนผนังยังคงดัง ดังกว่าทุกวินาทีที่ผ่านมา อีธานยืนขึ้น เดินไปยืนข้างพี่สาว เขายกมือขึ้น ใช้นิ้วแตะที่หน้าอกของตัวเอง แล้วชี้ไปยังเธอ เขาทำอีกครั้ง แตะหน้าอก แล้วชี้ไปยังเด็กหญิง ไม่มีคำพูด แต่ซีอีโอเข้าใจ หัวใจเดียวกัน สองพี่น้อง ที่เธอเคยเชื่อว่าห่างไกล กลับยืนอยู่ตรงหน้าเธอในค่ำคืนนี้ ในขณะที่เธอ คือคนเดียวที่เหลืออยู่ในอดีตที่มืดมิด เธอยกมือขึ้นกุมหน้า สะอื้นออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เสียงร้องไห้ของเธอกระทบผนังบ้าน สะท้อนกลับมา เหมือนเสียงในคืนที่เธอเคยเดินจากไปโดยไม่เหลียวหลัง เด็กหญิงค่อยๆปิดแฟ้มเอกสาร แล้วหันหลังให้ นี่ไม่ใช่การแก้แค้น เธอกล่าวเบา ฮ่าฮะ แต่มันคือการย้ำเตือนว่าเรายังอยู่ เธอเดินไปที่ประตู เปิดมันออก ลมกลางคืนพัดเข้ามา หอบเอาความเย็นเฉียบเข้ามาในบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบ อีธานหันมามองแม่อีกครั้ง แล้วตามพี่สาวออกไป แสงจากโคมไฟหน้าบ้านสาดลงบนทางเดิน และในเงานั้น ร่างของสองพี่น้อง ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดของค่ำคืน ข้างหลัง เสียงสะอื้นของซีอีโอยังคงดังก้อง พร้อมคำถามหนึ่ง ที่เธอไม่อาจหาคำตอบได้ตลอดชีวิต ขาของเธออ่อนแรงจนล้มลงกับพื้นเย็นเฉียบ พื้นไม้แข็งกระแทกกระดูกอย่างไร้ความปราณี แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ หัวใจเธอเหมือนถูกบีบไว้แน่น จนหายใจแทบไม่ออก แสงไฟในบ้านยังคงสว่าง แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับมืดลงในสายตาเธอ เธอเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มเอกสารนั้นอีกครั้ง เปิดหน้าสุดท้าย พบกระดาษแผ่นหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของใครบางคน หมึกจาง กระดาษเปื้อนรอยคราบน้ำตา ถึงคนที่ควรจะรักฉันมากที่สุด แต่กลับเป็นคนที่ทำให้ฉันเจ็บที่สุด เธออ่าน สายตาสั่นไหว แต่ยังคงกวาดไปตามทุกถ้อยคำ คุณอาจไม่รู้ว่าการถูกทิ้งในวันที่โลกกำลังจะพัง มันรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น มือของเธอสั่น หยดน้ำตาเริ่มไหลลงบนจดหมายนั้น แต่เด็กคนหนึ่ง ที่ไม่พูด กลับฟังเสียงฉันดังกว่าใครทั้งโลก เธอกลั้นสะอื้นไว้ไม่อยู่ เสียงของเธอแตกสลาย เหมือนจิตใจที่พังลงช้า ฮ่าฮะ เขาไม่ต้องอธิบายว่าเขารู้สึกอะไร เขาแค่กุมมือฉันแน่นทุกครั้งที่ฉันฝันร้าย ซีอีโอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอรู้แล้ว ว่าเธอไม่เคยเป็นแม่ ไม่เคยเลยสักวัน ฉันไม่ต้องการให้คุณเสียใจ แค่อยากให้คุณจำว่า ฉันยังอยู่ จดหมายจบลง แต่เสียงในหัวของเธอยังคงดังต่อเนื่อง เสียงของเด็กหญิง ที่เธอเคยตัดใจลืม แต่ไม่เคยจากไปจริง ฮ่าฮะ ซีอีโอหลับตาลง น้ำตาไหลรินเป็นสาย ไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก เพราะในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับ ความจริงที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตตัวเอง เสียงนาฬิกาเดินต่อไป ติ๊ก ติ๊ก ช้า และเย็นชา เธอยังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ท่ามกลางเอกสารกระจัดกระจาย และความจริงที่แหลมคม ภาพในอดีตเริ่มไหลย้อนกลับมา เหมือนฟิล์มเก่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่อาจหยุดได้ ภาพของเด็กหญิงตัวเล็ก ฮ่าฮะ ที่เคยยื่นแขนเล็กๆมาหาเธอ ขออ้อมกอด แต่กลับถูกปัดออกอย่างไม่ใยดี ภาพของเด็กชาย ที่ไม่เคยพูด แต่เฝ้ามองด้วยสายตาววอน ราวกับพยายามบอกอะไรบางอย่าง ที่เธอไม่เคยรับฟัง เสียงหัวเราะของลูกทั้งสอง ที่เธอเคยได้ยิน ตอนที่ยังไม่ยุ่งจนลืมว่าตัวเองเป็นแม่ ทุกเสียง ทุกภาพ ทุกเศษเสี้ยวความทรงจำ รวมตัวกัน จนกลายเป็นแรงบีบมหาศาล กดเธอลงกับพื้น เธอหายใจถี่ หน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรง โลกทั้งใบหมุนวน มือของเธอควานหาบางอย่าง จนปลายนิ้วไปสะดุดเข้ากับโทรศัพท์มือถือบนพื้น เธอหยิบมันขึ้นมา กดเบอร์ที่เคยจำได้แม่น แต่ไม่เคยกล้ากดซ้ำอีกเลยในรอบ10 ปี เสียงสายสัญญาณดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง ไม่มีใครรับสาย มือของเธอสั่นหนักขึ้น น้ำตาไหลจนมองหน้าจอไม่เห็น แต่ในครั้งที่สาม เสียงปลายสายก็ดังขึ้น ฮัลโหล เสียงนั้น คือเสียงของพี่เลี้ยงเก่านานา น้ำเสียงของเธอไม่ได้เปลี่ยนไป ยังคงอ่อนโยน แต่มีกำแพงบางอย่างที่สัมผัสได้ ซีอีโอกลืนน้ำลาย พยายามเปล่งเสียง แต่ลำคอแห้งผาก ฉันอยากรู้ว่าเธอรอดมาได้ยังไงใช่ไหม เสียงนานาพูดแทรก ชัดเจน และเรียบเย็น หรือจริงๆแล้ว เธอแค่อยากรู้ว่าฉันบอกเด็กสองคนนั้นเรื่องอะไรบ้าง เธออึ้ง นิ่งงัน เหมือนถูกแทงกลางอก ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อ เธอรู้ไหมว่าในคืนที่ไฟไหม้ เด็กหญิงคนนั้นเกือบตาย เพราะเธอปิดประตูใส่หน้าเธอเอง ฉันคือคนที่ดึงเธอออกมาจากควันไฟ ในขณะที่เธอวิ่งหนีไปขึ้นรถ และเด็กชายก็ได้เห็นทุกอย่างจากหน้าต่างชั้นสอง เธอแทบจะหยุดหายใจ มือกำโทรศัพท์แน่นจนเส้นเลือดปูด นานายังพูดต่อ ช้า ชัด ทุกคำเป็นมีด เธอไม่เคยถามหาพวกเขา แม้สักครั้ง และวันนี้การที่เธอได้ยินเสียงของพวกเขาอีกครั้ง มันไม่ใช่ของขวัญ แต่มันคือผลลัพธ์ของความเงียบที่เธอเลือกมาตลอด10 ปี แล้วสายก็ตัดไป เสียงสายสัญญาณดังยาว เธอยังยกโทรศัพท์แนบหู แม้รู้ว่าสายขาดแล้ว เพราะเธอไม่อยากฟังความจริงอีก แต่ความเงียบนั้นกลับดังกว่าคำพูดใดๆทั้งหมด เธอวางโทรศัพท์ลงช้า ฮ่าฮะ เหมือนมือไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งจากสมอง ในบ้านที่เคยสว่างไสว ตอนนี้มืดมัว แม้จะยังมีแสงไฟอยู่ ซีอีโอนั่งนิ่ง เหมือนรูปปั้นที่แตกร้าว เต็มไปด้วยรอยร้าวของความรู้สึก ที่ซ่อมไม่ได้อีกแล้ว เธอลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เดินไปยังห้องนอนของลูกชาย ประตูที่เธอไม่เคยเปิดมานานหลายปี ภายในห้องนั้น ยังคงเหมือนเดิม ของเล่นที่วางเรียงอย่างเรียบร้อย สมุดวาดภาพที่เต็มไปด้วยเส้นสายยุ่งเหยิง และกระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะ เธอหยิบขึ้นมา เป็นภาพวาดของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางฝน มีร่มใบเล็กบังอยู่เหนือหัว ข้างๆคือเด็กชาย ที่ถือร่มให้อย่างเงียบ ฮ่าฮะ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือการยอมรับ เธอค่อยๆทรุดตัวลงบนพื้น หลับตา หายใจเข้าอย่างลึก โลกทั้งใบยังคงเดินต่อ แต่เธอเลือกจะเริ่มต้นใหม่ จากตรงนี้ เธอจะฟัง จะมอง และจะไม่ปล่อยให้ความเงียบพรากใครไปอีก ประตูที่เคยปิด ค่อยๆเปิดออก ไม่ใช่ด้วยแรงมือ แต่ด้วยหัวใจ เรื่องราวของเธออาจเต็มไปด้วยบาดแผล แต่แสงแรกของวันใหม่ ก็ยังรออยู่เสมอ เธอลุกขึ้น เปิดม่านรับแสงเช้า ปล่อยให้อดีตค่อยๆละลายไปในแสงนั้น แม้จะช้า แต่ก็ชัดเจน และในวันหนึ่ง เมื่อเธอกล้าพอ เธอจะเดินไปหาเขา เด็กชายที่ไม่เคยพูด แต่รักมากพอ จะปกป้องคนที่เธอเคยทำร้ายที่สุดในชีวิต เธอจะบอกเขาว่า แม่ได้ยินลูกแล้ว และนั่นคือคำพูดแรก ของเธอ ในฐานะแม่ที่แท้จริง